แล้วก็ทำท่าแบบ
ที่นะครับ
เอาไว้เป็นอ่าอุทาหรณ์นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งรอบนะคะสวัสดีนีฮาวชินเจ้าโซเสเดอร์เงเดอาวนะคะตอนนี้เราอยู่ที่
ว่าเราไม่สมควรนะคะ เออ ถามฉันหรือยังว่าฉันแบบว่าอยาก
ยังอยู่ที่วัดพระธรรมกายเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่หน้าบ้านคุณยายนะคะ
โอเคต่อไปปลาต้มโกนะครับปลาต้มโก
ตอนนี้เรามาร่วมถวายภัตตาหารเช้านะคะ แด่พระภิกษุสงฆ์นะคะ
ดาวรวย
ทั้งหมดหนึ่ง
โอ้นี่วันที่สองนะปลาต้องโกทอดกัน
ทั้งหมดน่าจะประมาณ สองพันรูปนะคะแต่ว่า เราจะเดินธรรมยาตรานะคะทั้งหมดหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
สดสดร้อนร้อนๆนะครับวันนี้วันแรกนะครับ
รูปนะคะเราทำวันนี้เราทำขนมปี๊บนะคะใส่กล่องเล็กๆมานะคะ
ปลาต้องโกดาวรวยน้องถวายสังฆทานคณะสงฆ์ มีราย
จำนวน
เข้ามาทำไม
นามต่อไปนี
หนึ่งพันหนึ่
้
เธอ
งร้อย
คุณดุสิต
ไลฟ์เหรอ
อะไรใช่
ามาเตซิกและครอบครัว
เอาทำไมมันบอกว่าอ๋ออ๋อมันบอกว่า
อะไร
สาธุ
เธอ
คุณอริศราแซ่เลี้ยวและครอบครัวคุณจารินโอสายใจและครอบครัว
มันบอกว่าเธอ โอเคโอเค ทุกคน
ส
สอง
ดูนี่ค่ะ
า
คน
พระท่านกำลังเข้าไปนะเดี๋ยวก็จะได้ปล่อยให้
ธุ แพทย์หญิง ณัชธา
นี่นะ
ญาติโยม
ณัช
คะท่าน
นะคะได้
ยา
กำลังรับ
มา
ทิพย์และ
อาหารนะคะ
เขาเรียกว่ามารับ
ครอบครัว
ภัตตาหารเช้า
เศษนะคะมา
กิติจำเริญแพทย์
ที่เราถวายไป
มารับเศษพระ
หญิง
เมื่อเช้านี้นะคะ
ทาบานเฮ้านะทาบานเฮ้า
กีรติการ
ตัก
เพิ่นเอิญนะมารับ
และ
เข้าไปนะ
เศษพระ
ครอบครัววังลำ
คะเพื่อที่จะ
แต่ว่า
โพ
ไปฉันข้าง
ถ้าเกิดเป็น
ทีม
ในนู้น
ภาษา
งาน
นะคะ
ที่
กล้วยอบแผ่นปลามิตรบันพร้อมญาติมิตร
ภาษาทางการน่ะ เพื่อนจะพูดว่ายังไงถ้ามารับถ้ามารับเศษพระภาษาไทยอ่ะ
ทิศโฮ สา
เสสัง
เสสังเหรอคุณพี่ห
ธุ
เสสังเสสังเอ่อของ
งวนสาธุคุณ โกเอเริ่ม
พระ
พระ
เดินบ่ายสามใช่ค่ะ
มหาตั้น
เริ่มเดินบ่ายสามค่ะ
พระสมบัติเด็กชายหมูตู้
คุณสมรักบอกว่าอยากอยู่ส่วนตัวก็อยู่
สำนักสื่อ
สวัสดีค่ะทุก
บ้าน
ธรรมะสา
ท่านค่ะตอนนี้เราอยู่
ค่ะ
ธุ
นะคะวัดพระ
ทุกคนความเห็นเป็น
ดร
ธรรมกายนะคะ
เอกฉันท์
ปัญญา
เรามา
นะคะ
พร
ร่วมถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์
รักทรัพย์สินดรธัน
ค่ะนะคะเพราะ
มากกว่า
วีศรี
ว่าที่
สองพันรูปนะคะ
สุวัฒ
แต่ตอนนี้นะคะ
นากุลและครอบครัว
เอ่อพระได้ตักอาหารเพื่อที่จะไปฉันข้างในแล้วนะคะ
สาธุ
ครึ่งหนึ่งนะคะ
คุณแพรว
ค่ะตอนนี้
ตอนนี้ก็จะ
คุณเกลียว
บรรยากาศก็จะด้วยความ
มีหลวงพี่
คุณ
สงบ
นะคะพระ
อาจิ
เรียบร้อยนะคะ
พี่เลี้ยงนะคะ
นคุณเดือนเพ็ญ
ทุกคนคะ
น้องๆจะเข้าไปก่อนนะคะพระ
คุณฤทัย
เดี๋ยว
ทั้งหมดหนึ่ง
คุณวิ
หน่อยคง
พัน
รุต
ต้องทำคลิปเพื่อที่จะ
หนึ่งร้อย
อาภิวัฒน
ชี้แจงแล้วล่ะค่ะ
สี่สิบเอ็ดนะคะ
สอน
ทุกคน
สิบเอ็ดรูปนะคะเข้าไปข้างในแล้ว
สาธุ
ตอนนี้เหลือ
แพทย์หญิง วริ
เอ่อพระพี่เลี้ยงนะคะกำลังตักสุดท้าย
ศลา อัครเรศ
ว่าเราควรจะทำยังไง
นะคะแล้วก็จะมีสาธุชนรอรับ
รัชนี
เอาใช่หลวงพี่
รจเรศ
สาธุชนนะคะรอ
เช
ใช่เหรอ
สังเสนะคะ
กริน เพชรวิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หลวง
ภูสิทธิ์
ไม่ใช่ไม่ใช่หลวงพี่
พี่อเล็ก
พร้อมญาติมิตรทิพย์
อเล็ก
ที่เรา
โฮม
ใคร
เนี่ย
สาธุอนุโมทนา
ที่จะมาสังเสหลังจากที่พระท่านตักเสร็จแล้วนะคะก็ต่อคิวข้างนอกเลยนะคะเดี๋ยวนลีก็จะไปสัง
อ่านี่เพิ่งมา ผลไม้สวรรค์
เป็นยังไง
เสเหมือนกันนะคะ
มันขึ้นไหม
ตอนนี้รอเหมือนกันห้าร้อยสิบสองคน
อ่าผลไม้สวรรค์
ฮะ
ห้าร้อยสิบสองคน
แตงแดง
เออ
เอาแต่ผ้าอันนี้ไหมล่ะ
แตงโมเหลืองเข้าถึงธรรม
อ่ะมา
เอา
อืม
โดยคุณดาวฟ้าทองจง
สวัสดีค่ะทุกท่านคะ เมื่อกี้เครื่องช่องนั้นหน่อยโดนเตือนนะคะคุณชูศักดิ์สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระธรรมกายปทุมธานีนะคะ
และบริษัท Easy Real Estate Connection จำกัดพร้อมคณะอนุโมทนา
ทุกคน เราได้มาต้อนรับพระธรรมยาตรานะคะเนื่องในโอกาสที่เราจะได้เดินธรรมยาตราเป็นวันแรกนะคะ
สา ธุ อ่าพวกเราก็ โอ้โห
บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ค่ะ
มาจากไหนเยอะแยะเลยเนี่ย
ทุกท่านคะดูค่ะบรรยากาศตอนนี้เห็นไหมคะ
เห็นแต่สีดำๆไม่เห็นหน้าเลย
พระท่านเข้าไปหมดทุกกลุ่มแล้วนะคะขณะนี้
ยังแต่มดเลยเนาะ โอเค
เข้าไปแล้วทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดรูปนะคะ
เดี๋ยวรอนะครับรอสัญญาณนะรอสัญญาณ
เข้าไปแล้วค่ะ ตอนนี้พระพี่เลี้ยงนะคะก็
เราลูกศิษย์วันนี้วันแรกนะครับ
จะได้มารับต่อจากอ่าเรียกว่าเป็นพระ
อ่าวันแรก เดินสบายๆเนาะ นะครับ
นวกะที่ท่านนะคะดูแลอยู่
เดี๋ยว ท่านก็ตักรอบเดียวตักรอบเดียว
พระพี่เลี้ยงนี่จะรับทีหลังนะ ให้พระน้องหรือพระนวกะเข้าไปฉันก่อนนะคะทุกคน
ที่เหลือก็ญาติโยมเนาะ และอย่าลืมแบ่งๆกันนะ
ส่วนพระน้อง
อ่าอย่าลืมแบ่งๆกัน
ฉันก่อนพระพี่เลี้ยง พระพี่ฉันทีหลังค่ะ พระพันเตผันฉันทีหลังนะคะ
เมนูมีเยอะมากนี่ทั้ง
สาธุค่ะ สาธุนะคะ
มาเลี้ยงข้าว ที่
ครับ
โนน
อนุโมทนา
อนุโมทนา
กลาง
ค่ะ
บุญกับ
เนาะนี่
กัลยาณมิตรทั่วโลกนะคร
มาวัด
สัาธ
บที่ร่วมบุญธรรมยาตุรานะคร
นี่
สา
ับ
ไก่ต้ม
ธุเรียนเชิญทุกท่านมาเดินต้อนรับพระหน่อยค่ะคุณพี่คะ
น้ำปลาพริกนี่ที่วัดผลิตเนาะแล้วเราพวกเราก็
ครับขอเชิญ เชิญทุกท่านนะครับ ที่อยู่กรุงเทพปริมณฑลหรือในประเทศที่เดินทางมาได้นะครับ
ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพมา ก็มีสองรูปแบบ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
คือ ถวายเป็นปัจจัยให้ทางวัดผลิตหรือผลิต
สามสิบเอ็ดมกรานะครับ
ค่ะ
เองแล้วมาถวายอันนี้ได้สองแบบเนาะ
มารับบุญ ต้อนรับพระธุดงค์นะครับจะโปรยดอกไม้หรือจะมาถวายภัตตาหารตอนเช้าก็
นี่ไข่ต้มน้ำพริกปลานี่นะ
ค่ะ
แม่กิมบวยแซ่ตั้งคุณ
ไปได้ตามกำหนดการที่
ค่ะ
สุภสิริธีร
ส่วนกลางได้แจ้งไว้นะครับ ขอ
ส
พัฒน์
เชิญทุกท่านนะครับ
าธ
คุณกนกกุร
อนุโมทนาบุญกับคุณพี่ด้วยนะคะวันนี้คุณพี่มาถวายอะไรคะ
วิเศษสุรคุณสาธุ
วันนี้มาถวายเจ็ดรายการด้วยกัน
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
โอ้
พระมนา
นะครับ
โหเจ็ด
วัฒน์ภูริ
ครับ
รายการท่านมหาเศรษฐี
วโรโยมแม่วัฒนา
ก็
ผู้ใจบุญของเราค่ะ
โกศล
จำรายการไม่ได้แล้วแต่
มี อา
ไข่
ว่ามี
จำ
ต้มน้ำปลาพริกคุณ
ข้าวสวยหนึ่งอย่าง
มีข้าวสวยหนึ่งอย่าง
กรกนกแสงดาวแสงสถิธรในครอบครัวคุณพรเทพทวีพงศักดิ์และ
มี ผัด ผักไฟแดง
อ่าผัดผักบุ้ง
ครอบครัว
นะครับ
ไฟแดงเหรอคะ
สาธุ
ครับผมแล้วก็มี
ค่ะ
ผลไม้รวมอร่อยพุทธพุทธ
คัพเค้ก
อ่า คัพเค้ก
อ่าฉันและใจอยู่นพ
มี
โอ้โห
คุณ
โอ้
คุณยาย
เยอะแยะ
เจ็ด
ดาวมหา
เลยนะคะ
รายการครับเจ็ด
รัตนวาสิกา
เจ็ดรายการ
รายการ
จันทวีคุณชายจันโสพระ
อนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
โอภาสปัญญาภูและลูกหลานคุณยายทุกท่าน
นี่นะคะ ทุกคนคะ พระพี่เลี้ยงท่านก็กำลังเข้าไปรับภัตตาหารต่อนะคะ
เมนูนี่มี
ส่วนตอนนี้ค่ะ
โอ้
สาธุชนนะคะ หรือว่าท่านเจ้าภาพที่ได้มาถวายในวันนี้ท่านก็ไปต่อคิวนะคะ เพื่อจะมารับภัตตาหารอาหารนะคะ
คือวันนั้นเจ้าภาพนี่เยอะ
ที่เหลือนะคะ
เสสังเสสัง
อืม ที่จะมาเสสังนะคะ
นี่
เราจะรับต่อจากพระ
ตลอดทั้งเดือนเลยนะเนี่ย
พระท่านกำลัง
สองร้อยกว่าเมนูโอ้โห
อ่าตอนนี้นะคะพระท่าน
ก็
กำลัง
ต้องให้
สาธุ
อะไรอ่ะ
พระรูปสุดท้ายฉันอ่าเลือก
ตลอดทั้งเดือนโมทนา
อ่า
เอ่อตักตักอาหารเสร็จ
ทานด้วยกันสอง
ใช่
เรียบร้อย
ร้อยกว่าเมนู
เมื่อพระรูปสุดท้ายตักภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านก็
อ่า รอสัญญาณนะรอสัญญาณ
นะคะจะได้ปล่อยให้พวกเราค่ะ
เสสัง
กรุณาเข้าทางเดียวนะครับ
เดี๋ยวเราจะได้ดูนะคะ
อ่าเข้าทางเดียวคือ
สาธุค่ะ
ด้านหน้านี้นะครับ
สาธุค่ะ สาธุขอบพระคุณค่ะ นี่นะคะ พี่น้องเรานะคะ ก็จะได้มารับ
อ่า
ภัตตาหารนะคะ ณ รับอาหารต่อจาก ต่อจากพระนะคะ เราให้พระฉันก่อน แล้วเราถึงจะให้ญาติพี่น้องนะคะ ได้เข้ามาเนาะ
อ่าว่าอย่างไรครับ
นี่ค่ะ ตอนนี้
อ่าราชเจ้าภาพนะ ตำผลไม้รวมใจธรรมยาตรา
เห็นไหมคะตอนนี้ท่าน
ทำผลไม้รส
หัวหน้าชั้นกำลังอ่านรายชื่อนะคะประกาศรายชื่อผู้ที่เป็นเจ้าภาพนะคะถวาย
แสนสดใส ทานแล้วใจใสสว่าง
ภัตตาหารทุกรายการนะคะ
กายกายหนาออกมาเป็นกรเลยครับโอ้ผมคิดว่าเมนูอาหาร มาเป็นกรเลยทุกคืนวันแข็งแรงร้ายโลกา สุขหนาพาสุขใจธรรมยาตรา สาธุนี่มีพระ
คุณศรีนวลนครศรีธรรมราชสาธุค่ะ
นิสัย คุณละมโนพระมานะชุติวชิโรคุณ
คุณนุรีไปไหนแล้ว
สิริยาดาวนาคุณ
คุณนุรีไปไหนแล้ว
ด็อกเตอร์วุฒิชัยคุณริมาดาคุณราชยาภาชิ สิทธิมารากร คุณนิติขอขออีรานครอบครัว
แต่เขาจะบอกว่า น้องน่าหงายมากในประเด็นที่เขาพูดดีแบบว่า
สักอาชาธิรดาราตีดวงแก้ว
พูดดีแบบ
สุภาพรสาริศ
พูดดีสุดๆใส่นะ เออจากที่แบบว่าตัวเองแบบว่าโกรธเหมือนแบบว่าถามกันหรือยังอะไรประมาณนี้เขาก็โอ้ขอบพระคุณขออภัยด้วยนะคะคุณพี่คะ
พริมนภัสคุณมณี ยุพยงอ้าย ณชัยการธรรมรักษ์สิทธิพงษ์ธานีและ
หน่อยไม่ทราบจริงๆค่ะหน่อยต้องขอขออภัยด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ทีมจัดดอกไม้บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ คุณยุพดี
ถึงแบบถึงขั้นแบบว่าเออเออไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดเออไม่เป็นไร
ธรณีภูลทรัพย์คุณนันคุณนันทาสำอางคุณ
แบบว่าอ่อยๆไปเลยนะ
สุพันพรคุณพันนีคุณสดารัตน์ประพิษ
เออ เอา ไปไปมาๆเหลืออยู่สิบคน
เอา
จากห้าร้อย
อะไร
เป็นอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้แหละช่อง
เออเดี๋ยวมัน
การ์ตูน
ช่อง
ก็ขึ้นมา
จะนกนาฏ
ทุกคนคะตอนนี้
แต่
อนุโมท
นะคะ
ช่องไอ้เบงอ่ะนิ่ง
นา
เออใช่
สาธุ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังได้ถวายภัตตาหารพระธรรมยาตราหน่อยขออนุญาตเรียนเชิญทุกคนเลยนะคะถ้าใครว่างเนาะอยากจะให้มานะคะต้อนรับพระธรรมยาตรากันนะคะ
ไม่เอาเยอะนะวันนี้นะ อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะ เอาโอเค
ที่วัดพระธรรมกายค่ะวันนี้นะคะเดินทั้งสิ้นนะคะเกือบเจ็ดกิโลเมตรนะคะ
มีครัวซองผมครัวซอง ไส้กรอกแฮมชีส
ส่วนนู้นค่ะ ฉันขำ
น้อมจิตถวายพระธรรมยาตราปีที่สิบสามเนาะ
ฉันขำคุณแกมดูสิ
คุณวศินีคุณเจรเดชคุณนิรง
เดี๋ยวเราจะได้ดูนะคะ
คุณธัญรักษ์คุณแกนทอง
ใครที่อยากจะมานะคะถวายแบบนี้
ทัพพันธ์อุดมวิไลคุณธนิดาสิทธิพันธ์
วันที่สามสิบเอ็ดเนาะวันสุดท้ายนะคะ
คุณจิรามาศคุณเจคุณเจริญคุณอัครรัตน์
ใช่วันสุดท้ายไหมป๊าป๊าน่าจะวันที่เท่าไหร่นะที่จะมากลับมาอีกรอบ
บานสม เจมส์เคลลี่คุณอุไร
ก็น่าจะวันที่สามสิบเอ็ดนั่นแหละ
วันจันทนา
ใช่ใช่
คุณเนตตาทดาอิทธินัน
เออ เออได้ดูตารางหรือยังว่าวันที่เท่าไหร่เออ
ยังไม่ดู
แล้วก็
ค่ะ
อะไรเนี่ยนทยเนี่ย อ่า บุญเยี่ยมสืบจากโคสีนี่เนาะ แล้วก็คุณประเสริฐโตไพบูลย์ คุณอภิชาติเกาะสมบัตินะครับสา
เพลงก็เพราะเพราะนะทุกคนุวันนี้
ธ เมนูต่อไปไข่ต้มผัก
ใครได้เห็นภาพบรรยากาศนะคะเป็นเจ้าภาพไก่ทอดเกลือวันที่หกโลตัสแลนด์
ผักสดนะคุณ ริมชูใช่ไหม
คุณนิติสาธุคุณนิติคะอนุโมทนาบุญด้วยทุกประการเลยนะคะคุณนิติคุณนิติคะวันนี้หน่อยมาอ่าไลฟ์ช่องนี้เพราะว่า
แล้วก็เมียงเหรอ อ่า ไข่ต้มผักสดครับ
เพราะว่าช่องหน่อยเพิ่งเปิดนะคะตอนนี้คุณนุลีเอาไปที่ไหนแล้วไม่รู้ค่ะ
โดยริม ชู เบง
คุณนุลีเอาไปตรงไหนแล้วไม่รู้นะคะ
เจียปัก กุย
เดี๋ยวไปเอาเอามาคืน
ลีเซียงเกียว
เออไปเอามากลับมาหน่อยนะคะ
ครอบครัวญาติมิตรอนุโมทนา
สาธุค่ะหลวงพี่
สาธ
สาธุ
ุ
วันที่หกหน่อยอนุโมทนาบุญกับคุณนิติด้วยนะคะ
อาโมทนาสาธุนะครับ จะให้ประกาศถวายอะไรก็
ทุกวันนะพระท่านต้องฉันทุกวันเพราะฉะนั้น
มาได้ครับ
ใครที่อยากจะถวายภัตตาหารทุกวันนะคะสามารถที่จะติดตามไปได้ทุกที่เลยนะคะไปทุกที่เลยว่าจะทำเพิ่มได้เลยคุณนิติคะทำเพิ่มได้เลยคุณนิติไปติดตามที่ช่องหน่อยได้นะคะหน่อยไม่เห็นคุณนิติที่ช่องหน่อยเลยั
ยินดีไม่มีปัญหามีไม้กับมือ สาธุสาธุ ใครเป็นลูกศิษย์พระที่โน่นก็ รอแบบ สบายๆสักครู่นะครับไม่ต้องรีบร้อนนะคร บ
นะคะช่องหน่อยคือช่องหลักคือลิลล่าบุษบานะคะ
โอ้ยแถวยาวไป
คุณนุลี
จบ
เรื่อยแล้ว
ดูไว้
แล้วเหรอ
เออ
ยาวเดินไปถึงบ้านผมแล้ว เออ
ว่าจะทำเพิ่ม
รอยยิ้มบอกว่าใช่ครับถือธุดงควัตรขอบพระคุณนะ
คุณ
ยังไง
คะ
คุณคุณนิติว่าจะทำเพิ่มคืออะไร
ก็ แบ่งกันนะครับของมีเยอะ
เพื่อนบอกว่าเพื่อนจะจะถวายไก่ทอดเกลือวันที่หกที่โลตัสแลนด์
อย่าอย่าเพิ่งตุนกลับบ้านนะ
โอส
เอ้ยที่ที่ไหนสั
เอาเฉพาะ
า
กที่
ตัวก่อน
เออ อ่านดูสิ
เดี๋ยวถ้ายังมีอยู่ค่อยตุน
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
นะครับ
อนุโมทนี
พี่หวนสาธุค่ะ
เอาเฉพาะ
นะ
ตอนนี้นะคะ
ตัวก่อนเฉพาะตัวก่อนเออ
เราก็ ได้
แบ่งแบ่งกันนะกินทั่วถึงจะได้เป็น
ถวายประเคนภัตตาหารเช้าแด่พระ
ผมเป็น
สิริ
สงฆ์เนื้อนาบุญ
เจ้าภาพอ๋อเจ้าภาพ
มงคล
ประมาณ
เกลือ
กินเป็นสิริ
มากกว่าหนึ่งพันกว่ารูป
สาธุค่
มงคล
นะคะ เพราะว่า
ะไก่ทอด
เรา
จะกิน
เกลือวันที่
จะได้
อิ่มๆ
หก
รับ
ไปกินที่บ้าน
ที่โลตัสแลนด์อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดรูปเพราะฉะนั้นมีพระ
วันนี้เราเอาวันแรกแหกหมานก่อนนะคะในการถวายภัตตาหาร
<laughs> กินให้เป็นสิริมงคลเหมือนเราเป็น อ่าลูกศิษย์วัดเนาะกินข้าวก้นถาดอย่างเงี้ยเออ เอาแบบนั้นแบบนั้น
คนเข้าไปแต่ไม่ถึงพันนะ
จะได้ไม่ต้องไปว่าทำไมคนนั้นก็มีคนนั้นไม่มี เอออะไรก็ได้เป็นสิริมงคลหมดเนาะ เพราะเราผ่านเนื้อนาบุญอันเลิศคือ
ทุกท่านที่เข้ามานะคะอาจจะเข้ามาใหม่แล้วว่าอาจจะสงสัยว่าเราทำอะไรกันนะคะ
คณะพระธรรมยาตราหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ตรงนี้นะคะเป็นลายอาหารสำหรับพระภิกษุสงฆ์นะคะ
สี่สิบเอ็ดรูปวันนี้เดินวันแรก
ที่ท่านรับภัตตาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
จากวิหารหลวงปู่เรียบไปดู
แล้วก็ฉันอยู่ด้านในนะคะ
ผ่านหกสิบปีแล้วก็มา
ตอนนี้ก็เหลือแต่พวกเรานะคะ
หน้าเจดีย์นะครับหกกิโลกว่าครับวันนี้ หกกิโลกว่า
ที่โลตัสแลนด์เจ้าภาพน้อย
อ่า
อาจจะเป็นเพราะระยะทางไกลหรือเปล่าคะพี่คะแต่ว่าก็จะมีแบบ
เริ่มจากวิหารหลวงปู่ครับ
อาจจะมีตัวแทนไปนะคะ
อ่าเริ่มจากวิหารหลวงปู่
คุณเอียวอนุโมทนาบุญค่ะ
แล้วก็นี่เรียบถนนธรรมชัย แล้วก็ก็ต้องดูภาคว่าภาคจองไว้ตรงไหนถ้ามีภาคภาคก็จะมีโซน
คุณแจมทำอะไรอ่ะ
จองไว้
ทำอะไรอ่ะ
แต่ถ้าไม่มีก็ได้ตลอดทางนั่นแหละ
พับถุง
อืดแล้วก็มาหน้าเจดีย์เนี่ย
วันนี้สาวสวยของเรานะคะมาตั้งแต่ตีห้า
เนี่ย วันแรกวันแรกวันแรก ประเดิมปีมะเสง
อันนี้สระผมหรือเปล่า
เฮงเฮงเฮงปีมะเสงเออ
แฮร์พีชเหรอ
อ่า
มีพับถุงรอ
เอาพอเอาพอเลยกันแล้วกัน
อันนี้เอาอันนี้เอาไว้ใส่ เอาเอาไว้ใส่อาหารเหรอ
โอ้เป็นปีแรงนะเนี่ยปีแรงเลย
อ๋อเขาให้พับเหรอคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไร
เป็นปีแรง
คนกี่คน
แปดคน
ปีแรง
ปิดเลยรถ
นี
เดี๋ยวเตรียม่เดี๋ยวเตรียม
สวัสดีค่ะ อุ้ย เดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์
แรงยังไง
เดี๋ยวเตรียมเข้าเตรียม
ก่อน
นะเฮงเฮงเฮง
เข้า
ปีมะเสงให้เฮงทั้งปี ขอให้สร้างบารมีทั้งทานศีลภาวนา
เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรานั่ง
กันให้ดีกว่าปีที่ผ่านมา ให้มีบุญเยอะๆกันทุกคน
เดี๋ยวเอ่อ เรา วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่ทุกคนจะรวยใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปรับอาหารก่อนนะคะ เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
รวยทั้งปีมีมันนี่มากมาย มีความ